สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้พี่แหลมมี่ก็อยู่กันที่ทุ่งนาพี่แหลมเองจ้า มื้อนี้ก็มากับพ่อวัดจ้า
สวัสดีครับ
จ้า มื้อนี้พี่แหลมมี่มาเก็บเฟียงจ้า เพราะว่าอัดเฟียงไว้หลายมื้อแล้วจ้านี่ มื้อนี้พี่แหลมมี่ก็สิมีสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องจ้า เกี่ยวกับการเฮ็ดเฟียงก้อนไว้ให้งัวควายไว้กินจ้ะพี่น้อง เอา ถ้าอยากรู้ก็มาติดตามกันเลยจ้า อันนี้ก็คือเฟียงก้อนที่อัดไว้จ้ะพี่น้อง อันนี้ความยาวอยู่ที่ 120 เซนติเมตรจ้ะ เฮาก็ตากไว้ได้ 7 มื้อแล้วจ้ะพี่น้อง ในช่วงยามแล้ง พี่น้องที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็สามารถเก็บฟางก้อนเนี่ย ไว้ถ้าให้งัวควายกินยามแล้งก็ได้จ้ะ เพราะว่ายามแล้งนี่หญ้ามักสิขาดเด้พี่น้อง หญ้าบ่มีเด้ หาหญ้ายากพร้อมจ้า แล้วฟางก้อนเนี่ยก็สามารถเป็นอาหารสัตว์ให้ได้อย่างดีเลยจ้ะ นี่ ถ้าหากว่าพี่น้องย้านฟางก้อนเนี่ยบ่มีสารอาหาร กินแล้วงัวควายสิจ่อยแม่นบ่ พี่น้องก็ใช้วิธีแบบนี้เด้อจ้า ให้พี่น้องเนี่ยเอาฟางก้อนเนี่ยไปกองกองกองกันไว้จ้า กองกันไว้ประมาณจัก 100 กิโลก็ได้ นี่พี่น้องนี่ ก็เอาไปชั่งเบิ่งก็ได้จ้า ก้อนหนึ่งก็สิหนักเติบอยู่เด้ รวมกันจัก 100 กิโล แล้วก็เอาย้าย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 ไว้จ้า ก่อนเฮาสิย้ายเนี่ย เฮาก็ปรับพื้นที่ก่อนพี่น้อง นี่ พื้นที่ว่างๆจั่งซี้ เฮาปรับพื้นที่ เฮาถากหญ้าออกก่อน ให้มันมีความกว้างจากประมาณ 5 เมตรนี่ ข้างละ 5 เมตร ข้างนี้ 5 เมตร ข้างนี้ 5 เมตรจ้ะ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วพี่น้องก็เอาฟางก้อนเนี่ย ไปวางไว้ ไปย้ายไว้ ย้ายไว้เป็นวงกลมจ้ะพี่น้อง เป็นวงกลมหรือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้ นี่ พอเราไปย้ายไว้แล้ว เฮาก็เอาปุ๋ยยูเรียน่ะจ้ะ มาผสมกับน้ำในอัตรา 100 ลิตรคือกัน เฟียง 100 กิโล แล้วก็น้ำที่ผสมกับปุ๋ยยูเรียเนี่ย 100 ลิตร เฮาก็มาหดมาพรม มาหดมาพรมกับอันเนี่ย กับเศษฟางเฮาเนี่ยที่เฮาไปกองไว้เนี่ย หดจนชุ่มแล้ว แล้วเฮาก็เอาก้อนเฟียงเฮานี่ เอาไปเทิร์นขึ้นเป็นชั้นที่สอง พอได้ชั้นที่สองแล้ว พอได้กองฟางชั้นที่สองแล้ว เฮาก็เอาน้ำผสมปุ๋ยยูเรียน่ะ ใส่บัวไปหด หด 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 หดให้มีความชุ่ม เปียกชุ่ม เฮาเฮ็ดแบบนี้จนถึงชั้นที่ห้า แต่ละชั้นเนี่ย เฮาก็เอาเฟียงก้อนเนี่ย ประมาณชั้นละ 100 กิโล หรือถ้าพี่น้องบ่มีเฟียงก้อนหลาย พี่น้องก็ลดลงตามส่วนจ้ะ ก็ใส่เฟียงก้อนประมาณจัก 50 กิโล หรือว่า 40 กิโลก็ได้ แต่ว่าก็ลดน้ำปุ๋ยยูเรียเนี่ยลดลงตามส่วน ถ้าน้ำปุ๋ยยูเรีย 50 ลิตร เฮาก็ใส่ฟางก้อน 50 กิโลกรัมคือกันจ้ะ ให้อัตราส่วนเท่าๆกันจ้ะ เฮาก็เฮ็ดให้มันได้จักห้าชั้น พอห้าชั้นแล้ว พี่น้องก็เอาถุงพลาสติกน่ะมาคลุม มาคลุมอันเฟียงที่เฮาเฮ็ดเป็นอันวงกลมไว้เนี่ย เฟียงที่เฮาอันผสมน้ำยูเรียแล้วเนี่ย หดเรียบร้อยแล้ว ชื้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย พี่น้องก็เอาผ้าพลาสติกน่ะมาคลุมไว้จ้ะ คลุมไว้เพื่อที่จะให้ฟางก้อนเฮาเนี่ยหมัก เกิดการหมักเด้พี่น้องจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮาหมักแล้ว เฟียงก้อนเฮาที่หมักเนี่ย มันก็เป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วมันสิมีกลิ่นแบบกลิ่นหอมๆ คือจั่งแอมโมเนียน่ะพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะ เฟียงที่เฮาหมักไว้เนี่ย การที่เฮาจะนำไปใช้ได้เนี่ย ต้องมีอายุประมาณ 14 มื้อขึ้นไปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แล้วสีของเฟียงเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็จะมีกลิ่นคือจั่งแอมโมเนียน่ะ พี่น้องจั่งค่อยสิเอาไปใช้ได้จ้ะ แล้วก็จะบ่มีอันเกิดราเกิดหยังพร้อมจ้ะ แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อสัตว์ต่องัวควายของเฮาจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นสูตรในการอันหมักเฟียงก้อน หมักฟางจ้ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆจ้ะ ที่พี่แรมนำมาบอกกันจ้ะ นี่ อันนี้ก็ฟางก้อนที่พี่แรมอัดไว้จ้ะพี่น้อง นี่เด้อนี่ ก้อนหนึ่งกับความยาวอยู่ที่ประมาณ 120 เซนติเมตรนี่ หนาดีดีพี่น้องมาเบิ่ง นี่ นี่หนาดีจ้ะ เบิ่งพี่แรมตบให้เบิ่งนี่ หนาดี อันนี้เพิ่นก็สิมีอันสายเชือกฮัดไว้แน่นดีดีพี่น้อง คลิปก่อนๆที่พี่แรมเคยอัดคลิปให้เบิ่งหน่อยจ้ะ เพิ่นก็สิมีรถมาอัดเฟียงก้อนเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือท่งนาพี่แรม ก็คือพี่แรมมาปิ้นอันนี้ไว้ ปิ้นเฟียงก้อนไว้หลายหลายเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าหากว่าพี่น้องสนใจพี่น้องก็โทรหาพี่แรมได้เด้อนี่ นี่จ้ะ เฟียงก้อนแน่นดีดีพี่น้องนี่เด้ ตากไว้แล้วแห้งเรียบร้อยแล้วจ้าเนี่ย รอแต่จะเก็บเข้าโกดังจ้ะ พี่น้องจ้ะ พี่แรมลองนับก้อนเฟียงก่อนเด้อว่ามันสิได้เท่าใด ว่างหั้นนับมาได้ 37 ก้อนแล้ว บัดนี้ก็ 38 39 40 จ้ะ เฮามานับช่วยกันพี่น้อง 41 42 43 44 45 ก้อนนั่น 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 นี่มาไปนี่ 61 นั่นเดียว 62
ไปด้านนั้น
63 ก้อนนี่ 64 ก้อนนั่น 65 ก้อนพู้น 66 67 68 69 70 71 เหลือจักหน่อยพี่น้อง 72 ก้อนนั่น 73 ก้อนนี้ 73 แล้ว โอ้ย พี่น้อง 74 ก้อนนี้ 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 ได้ 98 ก้อนแล้ว 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 112 แล้วพี่น้องเอ้ย 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 เซาแล้ว 126 ก้อน เซาแล้ว 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 139 แล้วพี่ <laughs> ใส่สิฮอด 160 อีหลีวะ 139 แล้ว
ไร่สุดท้าย
140 141 142 143 144 145 146 147
148
148 149 150
50
151ไปอย่างเร็วเลยนะคะ152 153 154 155 156 157 158 159 160 61 62
เท่าไหร่จ้ะ
162ก้อน นับ
เอามา
จ้าเพราะว่าหันพี่แล้วมีกับไปย่างนับก้อนเฟียงที่เขาอัดไว้
ได้เท่าไหร่จ้ะ
เอ้านับไปนับมาได้162ก้อนพะนะ
ก็ขาดเหลือเพื่อหลง
<laughs> สงสัยขาดเหลือเพื่อหลงสิได้บ่นับหันหลงหันหลงนี่เป็น162พะนะ
เพราะว่า
เมื่อนั้นอัดได้160ก้อนจ้ะ
เครื่องยนต์ก็นับได้160
เครื่องยนต์บ่โกหกหรอกจ้ะเครื่องยนต์น่ะ
แต่ว่าเรารับ
เพราะว่ามันเป็นระบบคอมพิวเตอร์
ได้ 62อาจจะหลงลืม
แม่นเฮาอาจสิหลงลืมๆจ้ะ อันที่พ่อวัดนั่งอยู่เนี่ยก็คือก้อนเฟียงที่อัดแล้วนี่จ้ะพี่น้องแน่นดีดี
ตากได้อาทิตย์นึงแล้วล่ะ
เป็นไงพ่อวัด แน่นบ่จ้ะเนี่ย
แน่นดีจ้ะ
จ้ะ
บ่ได้ใส่แรงคนเลยใส่เครื่องจักรอย่างเดียวครับแน่นอยู่
จ้ะ ใส่เครื่องจักรอย่างเดียวมันเฟียงหัดแน่นดีดีนะพี่น้องนี่จ้ะ ความยาวอยู่120เซน
จ้ะ
จ้ะ ต่อก้อนนะแน่นดีดีจ้ะ อันนี้พ่อวัดกับพี่แหลมก็อัดไว้เพื่อจะใส่ประโยชน์ แต่ว่าก็สิบ่คือเฮาสิบ่ใส่เบิด
จ้ะ
จ้ะ
ก็คือบางส่วนจะเอาเป็นประโยชน์ต่อการเกษตร
บางส่วนเฮาก็จะขายให้พี่ให้น้องนี่ล่ะ จ้ะ
แล้วก็ เพื่อว่าจะจัดสวนดอกไม้
จ้ะจ้าพี่น้องที่เห็นอยู่ด้านหลังพี่แหลมกับพ่อวัดนี่ก็คือฟางก้อนที่เฮาอัดไว้แล้วจ้ะ อัดไว้แล้วแล้วก็ตากไว้เรียบร้อยแล้วตากเป็นอาทิตย์แล้วเนาะพ่อวัดเนาะ
จ้ะ
จ้ะตอนนี้ก็คือ
ประมาณปีหนึ่งแล้ว
รอที่เขาจะให้มันแห้งดีแล้วเขาก็จะเก็บขึ้นไปไว้ถึงเถียงนาจ้ะ
แมน
ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดสนใจ ฟางก้อนที่เขาอัดไว้แล้วก็โทรมาหาพี่แหลมได้จ้า 0934650520 จ้ะ พี่แหลมมีกับสีฟ้าวรับสายจ้า อ๋อเพราะว่าเขาก็เลยลืมบอกเนาะว่าเขาสิขายฟางก้อนเท่าใด
ว่า เท่าไหร่จ้ะ
เขาก็สิขายก้อนละ30 บาทจ้ะพี่น้องโทรมาหากันได้จ้ะพิกัดอยู่บ้านโนนลังเด้อจ้ะเด้อ บ้านโนนลังตำบลนายมแสงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นอ้าวพอไว้แต่พอวัด <laughs> นี่จ้ะบรรยากาศทงนายามแลงนะพี่น้องเด้อนี่กับบรรยากาศชิวๆสบายๆหลังเลิกงานเฮากะนี่ล่ะจ้ะ
มนต์รักอย่างนี้
มนต์รักอัน
กองเฟียง
กองเฟียงจ้ะ <laughs> อันนี้ที่นั่งนั่นอย่างเดียวนั่งก้อนฟางนั่นล่ะจ้ะนี่เห็นบ่พี่น้อง ให้เบิ่งให้เบิ่งนี่แน่นดีดีจ้ะเนี่ย แน่นหนาถาวรดีจ้ะเหมาะสำหรับเอาไปให้งัวควายกินนะพี่น้องเด้อจ้ะ ประโยชน์ของเฟียงเนี่ยก็มีต่องัวควายคือกันนะพี่น้อง กะ เฟียงเนี่ยเฟียงนี่เป็นอาหารเสริมให้กับงัวควายได้
เป็นอาหารเสริม
ในช่วงหน้าแล้งก็กินได้ หน้าหนาวก็กินได้ หน้าร้อนก็กินได้จ้ะ หน้าฝนก็กินได้ กินได้ทุกฤดูกาลจ้ะ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่ามาม่านี่ นี่เป็นก้อนๆอย่างดีนะพี่น้อง
มาม่าควาย
มาม่าควาย แล้ว เฟียงแห้งเนี่ย มันก็สิมีพวกโปรตีน แคลเซียม ฟอสฟอรัสเนี่ย แล้วก็จะมีธาตุอาหารต่างๆ สำหรับที่จะเอาไป หล่อเลี้ยงเซลล์ในร่างกายของงัวควายได้จ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ ถ้าหากว่าเฮาย้านงัวควายบ่อ้วนเฮาก็เอาไปหมักคือจั่งพี่แหลมบอกว่าหั่นล่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักของงัวควายได้อย่างดีจ้ะ ก็มีพี่น้องหลายๆท่านจ้ะที่เพิ่นลองเอาสูตรนี้นะไปเฮ็ด จ้ะ เอาประวัติมีหยังเสริมบ่จ้ะ
บ่จ้ะเพราะว่ามื้อนี้พอวัดรู้สึกว่า เป็นไข้นะครับ
<laughs> ประวัติไปตีเข่าซอยมาเต็ง
แม่นอยู่
มื้อนั้นน่ะ
ถ้าเบิ่งในคลิปนะครับ
จ้ะ พี่น้องจ้ะ คิดฮอดบ้านบ่จ้ะ ยามมื้อแลงอากาศดีดีเบิ่งดูเบิ่งภูมิทัศน์รอบทุ่งนาพี่แหลมดูจ้ะพุ่นน่ะ
ฟินๆกับพี่น้อง
จ้ะพุ่นน่ะ บรรยากาศข้างทุ่งนาอันนี้ก็จะมีดอกผักบุ้งพร้อมเด้นี่ มีผักบุ้งพร้อมนี่เด้อจ้ะนี่
แสงแดดอ่อนๆ
แม่นผักบุ้งกะ นี่แหละ เก็บไปกินได้จ้ะเนี่ย บ่มีพิษมีภัยดอกพี่น้องเอ้ยจ้ะธรรมชาติบ้านเฮา <laughs> เอามานี่พอวัดกับพี่แหลมก็ต้องลาไปก่อนจ้า มื้อใหม่มื้อหน้าก็สิมาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่าเด้อจ้าเด้ออย่าลืมเด้อจ้าถ้าไผสนใจทักกันมาได้โทรเข้ามาถามกันได้จ้าเบอร์พี่แหลม 0934650520 จ้า เอา ฟางก้อนเฮาก็สิขายในราคาก้อนละ30 บาทจ้ะพี่น้อง
บ่แพงปานใด
บ่แพงคันพี่น้องโทรมาก็สิ นี่ละ พี่แหลมก็สิพามาเอาอยู่ทุ่งนาพุ่นละจ้ะ มาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาบ้านพี่แหลมพร้อม เอามื้อนี้เฮาก็ลาไปก่อนจ้าละแท้จ้าบ่เนี่ย <laughs> จ้าความสุขสำบายจงมีแก่พี่แก่น้องสุผู้สุคนจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ